สวัสดีค่ะช่องอ้อยใจแดนอิสานพากินพาเลาะนะคะมื้อนี้ มื้อนี้เฮากะ วันหยุดค่ะฝนตกไปไสบ่ได้ค่ะ ก็เลยเฮ็ดขนมจีนอีกแล้วค่ะน้ำยาตีนไก่เลยค่ะ มีเลือดไก่นำนะคะมื้อนี้ มื้อนี้เฮากินเป็นถาดโลดค่ะ วันหยุดบ่ได้ไปไสกินอย่างเดียวค่ะมื้อนี้ อย่าลืมมันกดไลค์กด Subscribe ไอ้กดติดตามให้ช่องอ้อยใจแดนอิสานนำเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ โอ้ยน้ำลายแตกเฮา ไปไสก็บ่ได้ไปมื้อนี้อัน บ้านตรงข้ามเพิ่นก็อันทำบุญบ้านนะคะเพิ่นก็มีเสียง พระเทศน์ ก็เลยต้องใส่ไมค์แหน่ค่ะบ่ฮู้สิได้ยิน เสียงแทรกบ่เนาะค่ะก็ขออภัยนำเด้อค่ะเสียง บ่ได้ไปไสค่ะฝนตก พายุค่ะพายุน้ำท่วมไปหลายหม้องเลยระยอง มื้อนี้หยุดพอดีค่ะก็เลยมาจัด ขนมจีนนี่แหละค่ะ เฮาสิกินแบบใดให้มันแซ่บเนาะค่ะ <laughs> ใส่มือ ใส่ตะเกียบอาวุธเฮาพร้อมค่ะมีช้อน อาวุธหลายมื้อนี้แต่งแต่งโตสวยๆมานั่งกินขนมจีนอยู่บ้านนี่แหละค่ะ <laughs> บ่ได้ไปไสค่ะ กินอย่างเดียวค่ะวันหยุดกินให้โตแตกไปโลดค่ะ บ่ผอมนำเขาดอกค่ะได้กินแต่ อยากกินแต่แนวแซ่บๆนี่เฮาบ่เว้าดูเฮาก็ โจกโลดค่ะ โอ้ยขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ เดี๋ยวสิว่ากินน่าเกลียดแท้ อืม โอ้น้ำยา ปลาเด้อค่ะน้ำยาปลา อืม เออเฮาใส่ตะเกียบก่อนค่ะ อาวุธเท่าหลาย พุละเส้นค่ะ อืม มาเด้อค่ะ มื้อนี้สิเป็น คนจีนแน่ <laughs> ลูกครึ่งค่ะ มีเลือดไก่พร้อมค่ะ อืม แซ่บผู้เดียวค่ะ อืม กินนั่นผู้เดียวนี่ครึ่งโลค่ะ ไปไสบ่ได้ฝนตกค่ะ มันเปียกเนาะค่ะ ไปเซเว่นยังบ่กล้าไป ย้านเปียก ฝนตกมา บ่สบายมาสิบ่คุ้มดอกค่ะ ต้องลางงลางงานอีก โอ้มีฮอดตีนไก่ค่ะ เฮามาลุยจกตีนไก่กัน อืม มาค่ะมา มากินอยู่หลังบ้านคือเก่าค่ะ วันหยุดก็บ่ได้ไปไส แต่งตัวกินแล้วก็นอนค่ะ <laughs> ตามสไตล์คนอ้วน อืมตีนไก่ อืม แซ่บหลายค่ะ เฮ็ดเองถูกใจ เค็มหน่อยเค็มหลาย นัวบ่นัวเราก็เติมได้เนาะค่ะ คันเพิ่นเฮ็ดมาแล้วเป็นจั่งลางอยู่ โอ้ เฮ็ดบ่แซ่บก็ได้ขายเนาะพี่น้อง อืม ผักกับ ก็สิได้ยิน อั่น เสียงพระสวด พระเทศน์เนาะ อืม หมดคักๆเด้อ อืม ผู้เดียว อืม อันนี้เฮ็ดบ่ค่อยเค็มปานใดค่ะ กับปลาแดกนัว บ่ได้ใส่หลายค่ะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ คนมักกินเส้น ฝนตก บ่รู้สิกินหยัง พ่อค้าแม่ค้าก็จ่มกัน ขายของบ่ดี ฝนตก คน ส่วนหนึ่งเขาเจ้าก็บ่ไปตลาด คันฝนตกนี่กินหยังก็แล้วแล้วค่ะ ต้มมาม่าห่อเดียวก็อยู่ เพราะว่าความขี้คร้านของคน ขี้คร้านออกไปข้างนอก แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นมี อั่น แอปค่ะ แอปสั่งของ บ่ต้องไปไส กริ่งเดียว อืม มาเลย พี่น้องได้หยังกินข้าวน้อ พี่น้อง อั่น เพื่อนใหม่ทั้งเพื่อนเก่าเนาะค่ะ อืม กินห้าปากค่ะพี่น้อง บ่ซ้ำจก รู้ต่อ อืมมาเดือดไก่ ก้อนเดียวเลยค่ะพี่น้องเลยเต็มหม้อ งบประมาณก็บ่หลายหรอกค่ะ เฮ็ดขนมจีนน้ำยา หม้อหนึ่ง ถ้าน้ำยาตีนไก่ เราก็ซื้อข้าวปุ้นโลหนึ่ง กินผู้เดียวนะคะ สำหรับกินผู้เดียว ก็มีตีนไก่นี่ ตีนไก่ครึ่งโล อันนี้โลละร้อยสิบบาท ซื้อมาครึ่งโลห้าสิบห้าบาท อันเลือดไก่นี่ก้อนละสิบบาทก็ ก้อนหนึ่ง ผัก ผักก็ แพงผักแพงค่ะ สามสิบสี่สิบบาท อืม กินห้าปาก อยากกินของแซ่บเนาะค่ะ เราก็ต้องลงทุน อืม เครื่องกระชาย อย่างละสิบบาท ปลาทู ปลาทูใส่ปลาทูน้อยค่ะ บ่ได้ใส่หลายค่ะ ปลาทูเข่งน้อย ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท ใส่โตเดียวค่ะ ยุคนี้ฟุ่มเฟือยบ่ได้ค่ะ ฟุ่มเฟือยหลายบ่มีสิกิน แต่หาของแซ่บ แพงปานใดก็ซื้อ อืม แคะกินไก่ อืม นะกินไก่ หอมแม่นอยู่บ้านเป็นบุญเดือนสี่เนาะค่ะกินข้าวปุ้นกัน เอิ้นกันไปกินข้าวปุ้น สมัยเรียน นอป่า บ้านหมู่อยู่ไกลปานใดก็ไป ไปหากินข้าวปุ้น อืม มาเออพี่น้อง ครึ่งโล ผู้เดียวเน้นๆ กินเส้นนี่ต้องระวัง ข้าวปุ้นสิดีดใส่ตา <laughs> น่าสิวสาวขึ้น <laughs> คักเลยพี่น้อง ก่อนมันก็เป็นสาวเด้อ <laughs> มันเป็นสาวเฒ่าแล้วนะ สามสิบแล้ว เฒ่าแล้วเฒ่าอีกเนาะ อืมเมื่อเราทานแล้วก็พัก กินไป เวลากินตีนไก่มันต้องแทะตีนค่ะ อืม สิบนิ้ว สิบนิ้วสิบมือค่ะ โอ้ยแสบคัก มันเป็นถาด ไปกินน้ำเขาจัดงานเนาะค่ะ คือว่างานกาชาดอืม เขาขาย ยี่สิบห้าสามสิบ บุฟเฟ่บุฟเฟ่ผักนะคะ ข้าวปุ้นสองติ้วเด้อพี่น้อง กินกับบ่อิ่มเครื่องดากเครื่องท้องคอยละค่ะพี่น้องเอ้ย เป็นคือกันบ่พี่น้อง อ๋อแซ่บแห้งเลยค่ะ น่ะ เดี๋ยวคักนึงนะ
ครับ พร้อมแล้วนะครับทุกท่านนะครับ
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาอันนี้จีนไก่
กล่าวคำบูชาพระพุทธ และถวายพระทหารแด่พระสงฆ์
มื้อนี้เขากับได้ขนมจีน
ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโม
น้ำยาป้ากิน
ตัสสะภะคะวะโต
มื่อไงนั่งกินผักต่อ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
<laughs>
นะโมตัสสะภะคะวะโต
มาค่ะ
อะระหะโต
มื้อนี้อ้อยใจกับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปแล้วเด้อค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอาไปค่าหยำดูค่ะขออภัยนำเด้อค่ะ
อะระหะโต
อย่าลืมให้กำลังใจช่องอ้อยใจแดนอิสานพากินพาเลาะนำเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
สู้ต่อไปค่ะ
สุตะ
วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
สัมปันนัง